ครับผม คืนนี้นะครับ NFT ของผมจะต้องทำงานนะครับ ตอนนี้บวกอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คิดว่าตามเฟรม เอส หนึ่ง นะครับ มันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม ตอนนี้จะดูกราฟของตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ จะเบรกแนวต้านตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้จะเป็นของหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ หนึ่งทุ่มหนึ่งนาที ตอนนี้บวกอยู่หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาลุ้นกันต่อว่าจะไปบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้หรือเปล่า ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ นี่คือคือมามาบอกกล่าวกับเพื่อนๆนะครับ ว่ารู้สึกว่านั่งจับยานสามตาแล้วมันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะร้อนแรงแน่นอนนะครับผมสำหรับ NFT เพราะว่าตัวอื่นมันไปหมดแล้วนะครับผม แต่ตัวนี้มันต้องทุบก่อนนะครับ ของดีมันจะลงก่อนแล้วมันจะขึ้นแรงนะครับ ของไม่ดีขึ้นแรงแต่มันจะลงกลับมานะครับลุ้นกันต่อไปนะครับผม ตอนนี้ก็บวกอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แท่งนี้หวังว่าจะเป็นแท่งที่ยาวเฟื้อยกลับไปที่ตรงนี้ได้นะครับผม ตัวนี้ผมใช้ไปนะครับผมทั้งหมดนะครับ นะครับผม นะครับผม ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ staking มาด้วยนะครับผม ก็ได้ได้ staking มาด้วยนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับ NFT นะครับเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาบอกว่ามันน่าสนใจมากสำหรับผม แต่สำหรับเพื่อนๆ พอมีข้อมูลหรือเปล่าครับ ว่าตัวนี้มันดีหรือไม่ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม เผื่อว่าเพื่อนๆคนอื่นกำลังตามข่าว NFT ตัวนี้อยู่นะครับ นะครับผมก็โอเค มาอัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมคาดเดาว่าคืนนี้นะครับจะสามารถขึ้นไป test ที่ ห้าพันหกร้อย ได้นะครับ ห้าพันหกร้อย ได้ก็จะไปประมาณเกือบเกือบร้อย อ่าไปประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดว่านะครับลุ้นกันต่อไปนะครับผมนะครับ ถ้าเกิดไปผ่านต้นทุนผมได้ต้นทุนผมอยู่ประมาณโซนนี้ผมว่านะครับนะครับ ก็ขาดทุนอยู่หลายหมื่นนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าทะลุได้ก็ผมกำไรแน่นอน แต่ผมจะไม่ซื้อเพิ่มแล้วนะครับ ก็พอแล้วนะครับ จัดสรรปันปอดปันส่วนนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะขายตรงไหนในอนาคตข้างหน้า อาจจะ สามสี่ วันขายหรือว่าจะถือ run trend ยาวไปก็ช่างมันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวศูนย์มันต้องหายอยู่แล้วนะครับ ศูนย์มันต้องหายอยู่แล้วนะครับ ผมตอนนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็ไป เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็เป็นศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ยาวต่อไปแล้วก็หายทีละตัวทีละตัวนะครับ นะครับลุ้นกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตสั้นๆนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆชอบแนวทิศทางนี้โอเคครับโอ้โหนะครับไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับไปแล้วครับอ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้าจ้าโอ้โหนะครับตอนนี้ หนึ่งจุดสอง สองสาม นะครับ หนึ่งจุดสองสอง นะครับ ก็ลุ้นกันสนุกสนานนะครับ มันไม่มีอะไรครับ เสียงผมดังไปก็มันไม่ทำให้ครับ มันขึ้นขึ้นไม่ลงมานะครับผม มันกราฟจะขึ้นไปตามเสียงผมนี่แหละครับ หนึ่งจุดสองสอง นะครับ ก็ ตอนนี้คืนนี้ผมจะรอให้มันไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเป็นความฝันของผมเลยนะครับผมลุ้นกันต่อนะครับ ถ้าเกิดไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ จินตนาการของผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ผมสายเดาอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องมาเชื่อผมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ